ค่ะ
มันดึงคริสเชนโด
สวัสดีค่ะ เอ็น อี หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ ชื่อเบล-ปนัสดา ตาสูงเนินค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงเพิ่งรู้ว่ารักค่ะ ฉันอาจยังคิดไม่พอไม่รอ ไม่ทบทวนความจริงข้างใน เหมือนทำโอกาสดีๆหายไป เมื่อคิดดีๆก็ได้รู้ ที่ฉันทำไปมันไม่ถูกซะแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนานเพราะคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
ขอเปลี่ยนได้ป่ะ ขอไม่เอาเพลงนี้ได้ป่ะ
เพลงเร็วเหรอคะ อ๋อ ก็ไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะอะไร อาจเป็นลม อาจเป็นฟ้า ที่นำพาให้เรามาเจอกัน อาจเป็นนกตัวหนึ่ง อาจเป็นฝนชุ่มช่ำและอาจเป็นเพราะเธอคนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นของฉันก็คือเธอใช่ไหม กับรักแท้ที่เกิดเธอใช่ไหม กับความหมายที่มีให้หัวใจได้รู้สึกดี กับความรักที่มี กับรักที่มันเกิดขึ้นดังฝัน จูดูจูจูดูจูจูดูจู
แม่ง
ขอ
ลงตัวขึ้นที่หลังมันเลยดูช่วยกันขึ้นไป
ขอพลังหน่อยสิคะ
พลัง In the rain, in your eyes, now I find a light to light my way when I'm scared, losing ground, when my world is going crazy, you can turn it all around.
พลังมันไม่ค่อยมีอะค่ะ พอพลังไม่มีมันก็เลยไม่ไม่ปึ้งมาถึงพวกเราอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเพลงเร็วก็เพลงเร็วต้องใช้ยิ่งพลังเยอะใหญ่เลย แล้วมันแกว่งอย่างเงี้ยแปลว่าหนูยังแรงไม่พอ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเวทีแค่นี้แล้วมันแกว่งมันก็มันก็ยากอะทำไงดีพี่เปริม แล้วถ้าถ้า
มีมีเพลงอื่นอีกไหม
ถ้าให้เต้นยิ่งเต้น
เพลง
เออ
หนักๆนะหนูตายแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขในหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
หนูมีทักษะการเต้นไหมคะ ถ้ามีก็โชว์หน่อย
มี นิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
นิดหน่อยไม่เอาค่ะเอาดีๆเลย
เอาดี
ดีนะ ดี
ค่ะ
ไม่นิดหน่อยเลยนะเนี่ยถือว่าดีเลยไปเรียนมาปะคะ
ก็เรียนเพิ่มมาค่ะ
เออถือว่าดีทีนี้รองเท้ามันอาจจะมีอุปสรรคขนาดรองเท้าขนาดนี้ชียังเต้นได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคละ
โดยรวมๆก็ถือว่าดูเพลิน
ดีค่ะ
แต่ว่ายังติดเรื่องเรื่องเรื่องเสียงร้อง
อืม
อืม
นิดนึงแต่แต่เรื่องร้องก็ถือว่าไม่ค่อยเพี้ยนนะพี่นะไม่ค่อยเพี้ยน
ใช่
เราอาจจะต้องคุยกัน เรื่อง
พลัง
ความมั่นใจว่า ร้องได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเตรียมของเรามาใช่ไหมเพลงที่เราเตรียมมาโอเคมันใช้ได้แต่ว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้เตรียมมาเนี่ยมันไปอีกทางหนึ่งเลยเงี้ยเราก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มาร้องเพลงเป็นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเ
อืม
อืม
พราะว่าหนูจะเตรียมมาเฉพาะเพลงที่หนู เพลงที่หนูซ้อมมาเพราะว่าประสบการณ์เราก็มี
มั่นใจแหละ
อืม
มีมากมากเลยคือแบบเพลงที่เราเอามาอุ้ยเราจะร้องเป๊ะๆแต่พอถึงเวลาดีมากแต่พอถึงเวลาที่เป็นโจทย์อีกเพลงหนึ่งให้มาคือร้องไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็มีไง
ดีมากเงี้ยเออ
ค่ะ
คะประสบการณ์พวกเรามันมีเราก็เลยไม่ค่อยแน่ใจหนูเท่าไหร่แต่หนูเป็นคนน่ารักแล้วก็ดูแล้วเพลิน
อืม
สดใส
นะคะเออโดยเฉพาะเรื่องเต้นก็มีพลังดีขนาดนิดหน่อยของหนูครูยังประทับใจเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณ
โอเค
โอเค
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคนต่อไป
ขอบคุณค่ะ